เปิดบ้านหยาดทิพย์เลี้ยงลูกสาวลำพัง สามีถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ จากกรณีที่อัยการคดีพิเศษได้ยื่นฟ้องแล้ว เมฆรามา สามีของหยาดทิพย์ราชปาล ดาราสาวชื่อดัง พร้อมกับพวก สิบ คน ร่วมกันฟอกเงินทำเว็บพนันออนไลน์ ศาลได้นัดสอบคำให้การ เบิกตัวจำเลยออกจากเรือนจำ คำฟ้องระบุว่าพฤติการสรุปว่านายรามากับผู้ต้องหาพวกรวม สิบ คน ได้ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการออนไลน์ แล้วก็ชักชวนให้ลูกค้า ซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเข้าร่วมเล่นการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ประเภทคาร่า แล้วก็ยังพบว่าผู้ต้องหาทั้ง สิบ ราย มีการโอนเงิน รับโอนเงิน แล้วก็ถ่ายโอนเงิน และทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ระหว่างกันอย่างชัดเจน ได้แก่เงินหมุนเวียนในบัญชีที่ได้มาจากการชักชวน ให้บุคคลทั่วไปเข้ามาร่วมเล่น ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ ขอให้ได้รับโทษตามกฎหมายล่าสุดสาวหยาดทิพย์ราชปาลก็ได้ออกมาอัปเดตรูปของลูกสาวนับเลขสุดน่ารักเลย เป็นรูปปกติในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่กลับมีคนมาสอบถามเกี่ยวกับประเด็นของข่าวนี้ ซึ่งก็แซะเธอมากมายเลยอาทิเช่น ตกลงคุณชูวิทย์พูดถูกหมดเลยใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าจะไปชี้แจงในรายการแฉในเรื่องของสามีตัวเองไหมคะ สุขกับทุกข์ของคู่กัน ทุกระดับชนชั้น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนด้อยโอกาสบ้างก็ดีนะ เพราะว่าทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ สู้ๆต่อไป น่าสงสารน้อง ข่าวแบบดังมาก เพจชื่อดังก็แฉไม่หยุด แต่แม่ก็ยังโพสต์ ไอ จี ตลอด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสามีถูกจับ ล่าสุดก็ไม่ได้ประกัน ยังไงดี นอนเตียงเดียวกันแต่ไม่รู้เรื่องอีกตามเคย พ่อโดนรวบไปแล้วจ้า ขณะที่มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลย ออกมาเบรกอารมณ์คนอื่นๆที่มาแซะสาวหยาด โดยบอกเอาไว้ว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้าง แล้วยิ่งนี่คือรูปเด็กด้วยนะ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรกับพ่อแม่เขานะคะ ซึ่งก็มีคนเข้ามากดไลค์พร้อมกับมอบกำลังใจให้กับสาวหยาดทันที โดยเธอเองก็ยังได้ลงรูปพร้อมหน้าครอบครัวใน Instagram Story ด้วย แล้วชาวเน็ตก็ไม่พลาดที่จะแคปรูปไปดราม่าอีกเช่นเดียวกัน